คุณรู้จักการประชุมเอเปกไหม
คืออะไรอะ จำเป็นต้องรู้ด้วยเหรอ
<laughs> รู้สิ ระดับนักธุรกิจอย่างผม ก็การประชุมเกี่ยวกับน้ำมันไง
นั่นมันโอเปกครับเสี่ย
สมชาย คุณเป็นแค่คนขับรถ คุณจะมารู้เรื่องนี้ได้ยังไง
รู้ครับ เอเปกเป็นเวทีการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่มีความสำคัญระดับโลก
และการประชุมในครั้งนี้ยังสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสให้ประเทศไทยได้ฟื้นฟูและกระตุ้นเศรษฐกิจหลังเจอกับวิกฤตโควิด
และที่สำคัญจะนำไปสู่การสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ครอบคลุมได้อย่างยั่งยืนและมั่งคั่งของประชาชนในภูมิภาค
โดยมีเป้าหมายหลักเพื่อส่งเสริมการค้าเสรีและการลงทุน
พอพอพอหยุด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 
จอดครับคุณ สวัสดีครับผม
ดาบ ประชุมเอเปกอะไรเนี่ย ดาบรู้เรื่องกับเขาไหม
รู้สิครับเอเปกก็คือการประชุมความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจภายในภูมิภาค
พอก่อน เอาอย่างนี้ตำรวจอย่างดาบเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับเขาหรือเปล่า
เกี่ยวครับ เนื่องจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในการรักษาความปลอดภัยการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่เพื่อทำหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยตลอดการประชุมไม่ว่าจะเป็นการรักษาความปลอดภัยบุคคลที่เข้ามาร่วมการประชุมการรักษาความปลอดภัยสถานที่จัดการประชุมและที่พักอีกทั้งยังมีการจัดตั้งจุดเฝ้าระวังจุดคัดกรองและจุดตรวจความมั่นคงเพื่อควบคุมพื้นที่สำคัญนอกจากนั้นยังอำนวยความสะดวกด้านการจราจรและด้านพิธีการตรวจคนเข้าเมืองและการตรวจสอบบุคคลต่างด้าวตลอดระยะเวลาการจัดการประชุมและที่สำคัญยังมีการเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุหากเกิดเหตุฉุกเฉินเพื่อให้การประชุมนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ
โอ้โห รู้เยอะกว่าสมชายผมอีก ขอบคุณมากครับดาบ
โชคดีครับ
ไปสมชาย
รัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ในการรักษาความปลอดภัยและการอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆให้กับผู้เข้าร่วมประชุมเพื่อสร้างความเชื่อมั่นเพื่อให้เกิดความอบอุ่นประทับใจในการประชุมในครั้งนี้จึงขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนรวมไปถึงพี่น้องประชาชนทุกคนในการแจ้งเบาะแสหากพบข้อมูลหรือสิ่งผิดปกติสามารถแจ้งได้ที่ 0191 หรือสายด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 1599 ได้ตลอดเวลา
มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีในการประชุมสุดยอดผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก 2022 ไทยแลนด์ ระหว่างวันที่ 14 ถึง 19 พฤศจิกายนนี้ที่กรุงเทพ